ก็ใน ช่วงเย็นไปหาสองทุ่ม ก็จะเป็นการ นั่งสมาธิ หรือว่าเดินจงกรม หรือจะยืน ก็ได้ทั้งหมด เพียงแต่ว่าเรากำลังฝึกเรื่องของ ให้สติเป็นการตื่นรู้ ให้เข้มข้นขึ้น ที่อยู่ในธาตุขันธ์ ที่อยู่ในภายในกายเรา และการรู้จัก ความสงบ หรือความนิ่ง ก็ล้วนแต่ต้องอาศัยกำลังของการฝึก ให้เรามีกำลัง มากขึ้นเมื่อเราออกกำลังกาย ร่างกายเราก็สดชื่น แล้วก็แข็งแรงขึ้น ขับของเสียออก ที่เป็นส่วนเกิน จิตก็เหมือนกัน การฝึกจิตบ่อยๆก็เหมือนเป็นการ ออกกำลังให้จิตนั้นมีพละ ยิ่งขึ้นไป แต่ว่าทั้งหมดก็อาศัยความเพียร ความอดทน ที่เป็นตบะ และก็ศรัทธาอันเป็นที่ตั้ง พร้อมทั้งฉันทะ ในการทำแล้วเรายินดี ต่อธรรม ก็จะยิ่งเจริญขึ้น เพราะเวลาการภาวนาจริงๆ ไม่ได้ง่ายเหมือนที่เราอ่านหนังสือ มันหนักยิ่งกว่างานใดๆในโลกนี้ทั้งหมดเลย คืองาน ควบคุม จิตของเรา ไม่ให้ไปอยู่กับอกุศล หรือความขนอง แล้วก็ให้น้อมไปสู่อริยมรรค อริยผล ตรงนี้ยิ่งยากใหญ่ ทำความดีง่ายกว่าอีก แต่การให้ได้อริยมรรคอริยผลหมายถึงว่าเราจะต้อง ทำลายอัตตาตัวตนของตัวเอง นี่คือสิ่งที่ยากที่สุด ยากเพราะอะไรเพราะเรามั่นหมายตัวเรา มั่นหมายคนนั่นคนนี้ แต่อริยมรรคอริยผลของจริง จะเป็นปรมัตถธรรม จะอยู่เหนือกำหนดสัตว์บุคคลตัวตนเราเขา ให้เป็นเพียงสักว่าธาตุตามธรรมชาติชีวะที่มีอยู่แล้วกำหนดรู้สภาพธรรมที่เกิดที่ตั้งที่แปรที่ดับ แล้วไม่ทุกข์กับสิ่งนั้นแต่สภาพทุกข์มีอยู่โดยธรรม พระพุทธเจ้าจึงสอนให้เรากำหนดรู้ทุกข์ และให้เข้าใจว่าอะไรคือเหตุที่ทุกข์เกิดขึ้นมา แล้วพอถึงจุดปัญญาคือให้รู้วิธีดับของทุกข์ นิโรธะ ความดับ และการดำเนินออกไปจากทุกข์นั้นเสียปฏิปทาคามินิยา ให้เป็นหนทางของการปฏิบัติที่จะออก ไปจากวังวนแห่งทุกขติ ดูโลกมนุษย์ก็เรียกเป็นความทุกข์ จากโลกมนุษย์เรียกไปสู่ทุกขติ นั่นแสดงว่าจิตนั้นไม่ได้เป็นกุศลไม่ได้เกิดมหากุศลจิตเลย ก็แสดงว่าทางที่เราเดิน ไม่ใช่ทางช้างเผือกแน่นอน ไม่ใช่ทางสายเอก แต่เป็นทางมืดจนถึงมืดบอด อันธการเรนะ ยังให้คนตาบอดมืดบอด จนบางคนเกิดมาชาติหนึ่งเหมือนคนหูหนวกในการฟังพระสัทธรรมเขาไม่ฟัง จิตเขาไม่น้อมในการฟังเลย บางคนเห็นผิด กับตำหนิ ผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบ ผู้มีอริยมรรคอริยผล กลับมองเป็นสิ่งไม่ใช่สาระแต่กลับมองความหลงตนเองคือสาระ นี่คือมิจฉา กว่าจะรู้ ทุกอย่างแก้ไขไม่ได้ เพราะเวลาจะไม่ย้อนกลับไปให้ใครแก้ไขไม่ว่าสิ่งนั้นคืออะไร ด้วยเหตุนี้เราจึงต้องเจริญสติ กำหนด ให้รู้ตามความเป็นจริง นี่ไงที่เรามานั่งยืนเดิน ปฏิบัติอยู่ เราไม่ใช่มานั่งโกหกคนนั้นคนนี้หรือโกหกตัวเอง แต่เรากำลังมาหาความจริง ว่าเราอยู่จนอายุขนาดนี้แล้ว ทุกอย่างไม่มีกิน แล้วมีกินแล้วก็ยังทุกข์ต่อ ทุกอย่างไม่มีเครื่องใช้ไม้สอยพอมีเสร็จก็ยังทุกข์อีก ทุกอย่างไม่มีบ้านเป็นของตัวเองมีบ้านแล้วทุกข์อีก ตกลง มันเป็นความดับทุกข์ ชั่วขณะ แต่ไม่ใช่ความพ้นทุกข์อย่างแท้จริง ด้วยเหตุนี้ ผู้รู้ทั้งหลายจึงกล่าวว่าพระนิพพาน เป็นสิ่งที่ เลิศ ประเสริฐ สูงสุดแล้วของจิต มนุษย์ที่จะ สำเร็จธรรมได้ แต่ไม่ง่าย ที่บอกไม่ง่ายก็คือ เรายังหลงความเป็นเราอยู่ เรายังติดอกติดใจในความเป็นเราอยู่ เรายังติดอกติดใจในความเป็นเขาอยู่ นี่คือปัญหาของคนและก็คนและก็คน เราก็จะผูกพันกันไปไม่จบไม่สิ้น เมื่อไหร่เราจะไม่ยึด ไม่หลง ไม่ติด แต่ใช้ชีวิตอย่างผู้มีปกติสุข เหมือนการใช้ชีวิตบางคนใช้ชีวิตไปทะเลาะกัน ตีกัน ทำผิดกฎหมายผิดศีลธรรม เขาก็ใช้ชีวิต แต่มันเดือดร้อนไง บางคนใช้ชีวิตเขาไม่ต้องทะเลาะ ไม่ต้องเบียดเบียนไม่ต้องแย่งชิงไม่ต้องคดโกง เขาอยู่อย่างปกติ ก็มีกินมีอยู่มีใช้ตามชีวิตที่พึงอยู่ได้ที่พึงพออยู่พอได้ นี่คือการอยู่อย่างมีศิลปะชีวิตที่ไม่มีทุกข์โทษเวรภัย นี่คือชีวิตน่าอยู่ไม่ว่าเราอยู่ที่ไหนเมืองไหน ที่นั่นจะมีความสงบสุข ที่นั่นจะมีความเป็นปกติสุข ปกติสุข เหมือนที่นี่เหมือนกัน เริ่มต้นจากอาตมา อาตมาไม่พาไปในทาง ที่ไม่ชอบ แล้วก็ไม่ให้ทำที่ไม่ถูก และให้อยู่ร่วมกันอย่างมีกฎมีระเบียบมีกติกาให้เคารพ กฎระเบียบก่อน คุณไม่เคารพใครนั่นอีกเรื่องแต่กฎระเบียบต้องเคารพถ้าไม่เคารพอยู่ไม่ได้ไม่ว่าใคร พระก็คืออยู่ไม่ได้ชีก็อยู่ไม่ได้ ปีหนึ่งหมุนเวียนไปหลายรูป กฎระเบียบ ต้องเคารพ เพราะนั่นคือกติกาที่จะอยู่ร่วมกันอย่าง ลงตัว ถ้าเราไม่พร้อมก็อย่ามาอยู่กันแบบส่วนรวม ถ้าเราบอกว่านิสัยเราเป็นแบบนี้เราก็ต้องอยู่ส่วนตัวของเรา ไอ้นั่นอาตมาคงไม่ได้เข้าไป แต่ถ้ามาวัดพระพุทธแสงธรรม ต้องใช้กฎ บ้านมีกฎบ้านเมืองมีกฎเมือง นี่คือหลัก โลกมีกฎของโลกใบนี้เมื่อผิดกฎ มันก็เกิดสงครามขึ้นมา ถ้าต่างคนต่างมีอำนาจต่างคนต่างมีอาวุธก็ไปสู้กัน นั่นแปลว่าไม่ใช่อยู่ด้วยคำว่าสันติสุขหรือสันติภาพ นี่ไงฉะนั้นเราอยู่เคารพกฎ ข้อหนึ่งแล้ว ข้อสอง หัดเคารพตัวเอง ทำไมใช้คำว่าหัดเคารพตัวเอง ทำอะไร อย่าให้ตัวเองต้องเดือดร้อน และแยกคนอื่นเขาต้องเดือดร้อนกับตัวเราด้วย นี่คือข้อที่สอง เคารพตัวเอง อย่าทำให้ตัวเอง เดือดร้อน หรือไม่ปกติ รักตัวเอง จงหยิบยื่นสิ่งดีๆเข้ามาให้กับชีวิต และจงละสิ่งไม่ดีทั้งหลายออกไปจากชีวิต มันก็ไม่สายหรอกถ้าเราสำนึกอยู่ตรงนี้ไม่ได้ไม่ใช่ว่าเราทำดีไม่ได้เราก็ไปทำที่อื่น มันต้องมีที่สักที่หนึ่งที่เรายืนได้ ก็ไป ไป ไปแก้ไขใหม่ ก่อนที่ทุกอย่างจะสายไปถ้ามานั่งแก้ตัวมานั่งหาเรื่องคนนั้นมาสร้างเครื่องป้องกันตัวเองและโจทย์คนนั้นคนนี้และไปหาฝักหาฝ่ายไปหลอกใช้คนนั้น ให้เขาเข้าใจผิด เล่าความเท็จตีหน้าเศร้าบีบน้ำตา รู้ไหมว่าเรากำลังพาคนดีๆให้ตกนรกด้วย บางคน เขายังไม่มีปัญญา หนักแน่นพอฟังปั๊บเขาก็เชื่อปุ๊บเลย เราหลอกใช้เขา และเราก็ใส่ร้ายคนอื่นด้วย นี่หรือบอกรักตัวเอง นี่หรืออยากให้คนอื่นเขารักเรา รู้ไหมเราสกปรกมาก มองก็รู้ว่าไม่สะอาด มนุษย์ประเภทนี้จะมีกลิ่นเหม็นมากโยมเชื่อไหม ถ้าใครมีฆานทิพย์ขึ้นมา กลิ่นสาบของแต่ละคนต่างกัน อำนาจศีลอำนาจธรรมขนาดเทพเทวดาก็บอกหอมกลิ่นศีลกลิ่นธรรมและหอมทวนลมด้วยนะ เป็นที่หมายปองของเหล่าทวยเทพทั้งหลายถ้าผู้ใดประพฤติดีปฏิบัติชอบเขาจะดลบันดาลให้บริวารของเขา ไปทำบุญกับที่ตรงนั้น แต่ตรงกันข้าม บวชแล้วยังทุศีลทั้งแม่ชีทุศีลพระทุศีล หรือโยมมาปฏิบัติก็ยังทุศีลกันอยู่ ไม่สะอาด แต่มาเคยปฏิบัติอยู่ช่วงโยมจะได้กลิ่นสาบของคน ของสัตว์ไม่ต้องพูดเลย อาหารไม่ต้องเอามาเลยถ้าเป็นเนื้อ มันได้กลิ่นสาบแรงมาก ตอนนั้นได้แค่พรรษา พรรษาสองเองพรรษาสอง แต่เราฝึกหนักมาก่อนบวชแล้วและบวชเข้ามา จนไม่ไม่อยากฉันอาหารนั้น มันอิ่ม มันอิ่ม มันไม่ต้องการอาหารกายใจมันอิ่ม แต่ได้กลิ่นสาบคน จะให้ไปหลงเนื้อหนังเป็นไปไม่ได้ถ้าสภาวะจิตวันนั้นอย่างนั้นอยู่ จะมีกลิ่นสาบ เนี่ยที่นั่งก็อยู่มีกลิ่นสาบ มีกลิ่นเหม็น ถ้ายิ่งทุศีลยิ่งเน่าเลยกลิ่นเหม็น ต่อให้หน้าตาดูดีก็ตาม ไม่อยากให้เข้าใกล้ มันต้องเกิดเองนะอย่าไปปรุงแต่ง มันเป็นอยู่ช่วงหนึ่ง ไม่กี่วัน เรื่องอาหารนี่ฉันไม่ได้เลย อิ่ม ได้มีเนื้ออะไรมาขนาดเนื้อปลายังเหม็น ไม่ แต่กินศีลกินธรรม มันอัศจรรย์ ทำให้เกิดมีความหอมขึ้นมา แล้วก็มีความสะอาดใน ในธาตุขันธ์ของคนนั้นมิน่าถึงว่าผู้สำเร็จธรรมที่ว่าเป็นพระธาตุพระธาตุเนี่ย อาตมาไม่ได้สนใจตรงนี้หรอก แต่มันเป็นเรื่องจริง ว่าธาตุเขาเริ่มบริสุทธิ์ถูกฟอกไปเรื่อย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  ด้วยอำนาจของศีลของธรรม ฟอกไปเรื่อยเรื่อย แต่ถ้ายังไปด่าไปว่าจิตยังเกิดอกุศลยังมีความเห็นผิดหมอกควันสีดำพวยพุ่งที่ออกมา เราไม่เห็นกันเองหรอกเลย จึงบอกวิญญาณขาววิญญาณดำเห็นไหม ใครดูใครมีตบะธรรม ไม่มีหรอกคำว่าดำหมองคล้ำไม่ใช่ดำก็ดำเงาขาวก็ขาวเกลี้ยงดูสะอาดดูใส แววตาดูแล้ว ไม่มีแววของรังสีของการทำลาย หรือ รังสีของนักฆ่า ไม่มี แต่อาตมาเคย เคยสัมผัส อาตมาบอกลูกศิษย์อันนี้นักฆ่า หลายศพแล้วนะ บทที่ ที่มันจะ ระลึกขึ้นมาต้องใช้ว่าเป็นเรื่องส่วนบุคคลนะซึ่งไม่เกี่ยวกับคุณวิเศษ ก็ใช้ว่าเป็นเรื่องของความรู้สึกส่วนบุคคล บอกเออไอ้นี่มีรังสีฆ่าเยอะคน มันจะต่างกับคนอื่น เดี๋ยวไปพิจารณาเห็นจริงๆแล้ว เหมือนคนโกรธก็มีพลังงานที่ทำให้เรารู้ว่าคนนี้มีอาการ เหมือนคนที่กำลังทุกข์ เราก็จะเห็น มีความเศร้าอยู่ในคนนั้น ไม่ได้แค่ให้เห็นตรง ตรงหยาบๆก่อน มันมีอยู่ของมัน ก็ พอเข้าใจแล้วเราก็จะไม่เป็นมิจฉา มิจฉามีสองอย่างนะหนึ่งมิจฉา ความเห็นผิดสองมิจฉาปัญญา มีปัญญาแต่เอาไปใช้ผิดอีก นี่น่ากลัวมาก ไอ้ที่ไม่รู้เห็นผิดก็น่ากลัวไอ้ที่มีความรู้ แล้วเอาความรู้ไปทำสิ่งผิดๆยิ่งเกิดโทษมหันต์ เห็นไหมเวลาไปสร้างนิวเคลียร์ขึ้นมาลองใช้ดูสิโอ้โห ผืนดินตรงนั้นใช้ไม่ได้แหล่งน้ำตรงนั้นกินไม่ได้ชั้นบรรยากาศตรงนั้นอยู่ไม่ได้เท่ากับตรงนั้นต้องเป็นเมืองร้างไปอีกเป็นไม่รู้กี่ร้อยร้อยปี เขาถึงไม่กล้า ที่จะใช้เขาอยากจะใช้กันแต่ถ้าใช้ ตรงนั้นไม่มีใครอยู่ได้แล้ว พื้นที่ตรงนั้น เป็นภัยมหันต์อีกไม่รู้กี่ร้อยร้อยปี แล้วมันจะไปตามกระแสของลมของน้ำที่ไหลอีก โอ้ น่ากลัว ถ้าเรารู้ตรงนี้แล้วเราจะรู้คำว่า เวรกรรม พฤติกรรม ตัวตน รู้ตัวตน รู้พฤติกรรมรู้เวรกรรมสามคำนี้ มันต้องเกิดจากผู้ภาวนา ถ้าไม่ครบองค์เรียกว่ายัง หนึ่งรู้ตัวตน สองรู้พฤติกรรมของเรา ด้วยกายวาจาใจสามรู้กรรมที่เราทำ ว่ากรรมนั้น ให้ผลอย่างไร กัญญาณการีกัญญาณังปาปการีจะปาปกัง ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว เป็นผลตามตัวทั้งชั่วและดี เป็นตราเลย จริงๆพวกเราคิดว่าชีวิต คนที่เคยโกหกหลอกได้นึกว่าเรื่องจบแล้วเหรอ มันจบแค่โลกมนุษย์ แต่มันไม่ได้หลุดออกจากบ่วงกรรมที่เราสร้างบาปไว้ทั้งหมด นั่นคือวันสารภาพบาป เพราะจิตเราเป็นตัวกำหนดให้ไปตรงนั้นทันที เชื้อเพลิงแห่งความโกรธพาไปสู่สัตว์นรก เชื้อเพลิงแห่งความหลงพาเราไปสู่ สัตว์เดรัจฉาน เชื้อเพลิงแห่งความโลภ พาเราไปสู่เปรตอสุรกาย มันมีกำลังที่ทะยานไปด้วยกำลังของ กรรมตรงนั้นทันที ยะถากัมมังคมิสสันติ สัตว์โลกก็ต้องเป็นไปตามการกระทำแล้วก็ไปรับผลของมัน ไม่มีใครไปกลั่นแกล้งและไปแก้ต่างได้เลย เพราะจิตนั้น มันเต็มไปด้วย อกุศลมันหลอกกันไม่ได้แล้ว หมดเวลา ภาษาพูด ร้อยกว่าพรรษาในโลกใบนี้หรือสองสามร้อยภาษาก็ตามมันสิ้นสุดแล้ว ตอนนี้เหลือคำว่า ภาษาธรรมและก็ภาษาจิตเท่านั้น ความจริงเป็นเช่นไรผลกรรมเป็นเช่นนั้นจิตนั้นต้องเสวยอกุศลหรือกุศลของวิบากผลแห่งกรรมนั้นนั้น อาตมาจึงบอกโอ้ อาตมากลัวตอนนี้ อาตมาไม่ได้กลัวคนตอนนี้ แต่กลัวผลกรรม ถ้าเราทำสิ่งไม่ดี งั้นเลิกโกหกกันดีกว่า เลิกคิดชั่วกัน จิตที่เป็นอกุศลก็ละให้หมดเสีย นั่นคือสิ่งที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับมนุษย์ที่เตรียมชีวิตไว้ก่อนตาย นี่คือทรัพย์ที่มีค่าที่สุดในการเดินทางไปสู่อีกปรโลกหนึ่งไม่ใช่สมบัติของมนุษย์หมดตรงนั้นก็จบตรงนั้น ก็บอกไงว่าลูกหลานส่งได้เมรุเผาศพเงินทองส่งได้แค่โรงพยาบาล ก็กี่คนก็ได้เท่านี้ลูกหลานส่งไปไหน เมรุเผาศพหลุมฝังศพเงินทองส่งได้ที่โรงพยาบาล นอกนี้มีชีวิตอยู่เอาไว้ใช้ไว้จ่าย แต่ไม่ได้เอาไป เอาไปไม่ได้เพราะนี่สมบัติของโลกนะมิญญามานังทนมันเวติกินจิ ทรัพย์ สมบัติ ติดตามเราไปไม่ได้หรือเอาไปไม่ได้ อันนี้รู้แล้ว เมื่อรู้อย่างนี้ เราจะมานั่งท้อห่อเหี่ยวหมดหวังสิ้นแรง ไม่ แต่มาต้องมีที่พึ่ง และต้องเป็นที่พึ่งอันเป็นแดนเกษม อโศกังวิรชังเขมังเอตมังคลมุตตมัง ไม่ว่าความเศร้าโศกหรือความหวั่นไหว มัน มันไม่เป็นมงคลแต่ถ้าเราไม่เศร้าโศกแล้ว มีจิตอันเป็นแดนเกษมแล้วเราไม่หวั่นไหวแล้วนั่นแหละเป็นมงคลอันสูงสุด เขมัง เอตมังคลมุตตมังอาจเป็นแดนเกษมพ้นจากเครื่องผูก เราไม่ต้องเป็นทาสเลยนะถ้าเรามีเครื่องผูกอยู่ เห็นไหมโยมดูสุนัขมีโซ่ล่าม ช้างมีโซ่ล่าม สัตว์มีเชือกผูกมีบังเหียน มีคอก นั่นเท่ากับถูกจองจำ ในภพของสัตว์แต่เรามองเป็นธรรมชาติ ธรรมชาติเห็นไหมม้าที่อยู่ในป่าเขาก็วิ่งธรรมชาติไม่มีเครื่องผูกเขา นกบินอยู่บนเวหาไม่มีกรงขังเขา เขาก็หากินเขาได้ ปลาที่เขาว่ายอยู่เขาก็อยู่ของเขาได้ ไม่ต้องไปเลี้ยงให้อาหารปลา นั่นเพื่อ สนองที่เราต้องการว่าเราอยากจะดูความสวยเขา แล้วทั้งนั้นเลี้ยงทำไม เลี้ยงทำไมปลาตัวเป็นแสนหลายแสนเขาเราดูความสวยเขา แต่จำกัดที่อยู่ตรงนั้น ก็แล้วแต่ แต่พอถึงจุดหนึ่งเราจะเห็นหนึ่ง เห็นตัวตนของตัวเอง สอง รู้พฤติกรรมการกระทำของตัวเอง แล้วก็สาม รู้รู้เรื่องกรรมดีกรรมชั่วที่ตนทำลงไปมีผลแห่งกรรม อาตมานี้ชัดเจนกับเรื่องนี้ ชาวพุทธจริงต้องเชื่อกรรม เพราะกรรมคือการกระทำด้วยตัวเราทั้งดีทั้งชั่วที่มีทั้งอดีตส่งมาสู่ปัจจุบันปัจจุบันส่งสู่อนาคต มันก็ไป เห็นไหมบางอย่างบางเรื่องเราเรียกบุพเพกตะปุญญาตา ความดีที่เคยทำมาแต่อดีตหรือปางก่อน ส่งผลมา แต่วันนี้ที่เราทำดีก็ส่งผลให้เราไปสู่พรุ่งนี้ที่ดีขึ้นอีก ถ้าวันนี้เราทำสิ่งไม่ดีทั้งหมดคิดว่าพรุ่งนี้จะดีหรือ ไม่ดี ไม่มีใครรู้ก็ไม่ดี อย่างน้อยใจเราก็ไม่ดี อย่างน้อยการกระทำเราก็ไม่ดี แล้วจะดีได้ยังไงแต่มาบอกเออเลิกโกหกตัวเอง ถ้าต้องการคำว่านิพพานแล้ว ต้องทำลายตัวตนของตัวเอง แม้แต่สุขยังไม่ให้ยึด และจะทุกข์ เราจะไปสร้างหาเหตุขึ้นมาเนี่ยคงไม่ใช่แล้วคนรู้กรรมแล้วจะเห็นวัฏฏะทุกข์แล้วจะไม่เพลิดเพลิน ไม่เพลิดเพลินแล้ว เอานะเดี๋ยวเราก็จะ ใครจะนั่งก็นั่งก็มาจะยืนเดินสักแป๊บแล้วค่อยมานั่งกัน ก็ฝึกกันไปทำกันไปสติให้ดีอย่าไปไหลอย่าไปหลับ ต้องตื่นรู้ ตื่นรู้ อย่าไปหลับ ใครนั่งไหลนั่งหลับนั่งสับ ไม่ แสดงว่า เรายังไม่รู้ว่า เราทำอะไรอยู่ และจะมีปัญญาไหม ขณะเราตั้งหลักแท้ๆว่าเรากำลังนั่งสมาธิ แต่เราหลับได้ทั้งที่เราตั้งใจทำกันนี่ว่านั่นเราเผลอเลอขนาดไหน ไปคิดเอานะ ไปคิดเอาแล้วก็จะเป็นนิสัย เป็นนิสัย กับพระรูปนึงแล้วก็นั่งก็คอหักแป๊บเดียว บอกก็เตือนแล้วก็คับพยายามอยู่ก็ก็คอหักอีก